มี ครบ สิบสอง ทีมตอนนี้ได้แล้วสิบเนี่ย เพื่อที่จะไปเริ่มทำการแข่งขันในรอบต่อไปในวันที่หก ก็แปลว่าก่อนวันที่หก อย่างช้าวันที่ห้าเราต้องได้ทีม อีกสองทีมที่เหลือ ซึ่งเรื่องนี้ก็ฝ่ายจัดการแข่งขันก็จะต้องไปรีบดำเนินการตามมติของสภากรรมการ ผมติดต่อฝ่ายจัดการแข่งขันไปแล้วว่าคร่าวๆว่าน่าจะเป็นวันที่หนึ่งกุมภาน่าจะนะครับแต่เดี๋ยวแน่นอนคือฝ่ายจัดการแข่งขัน กลับไปใช้ระเบียบเดิมบางท่านก็บอกว่าเอ้า ก็ในเมื่อสภามีมติยุติให้สิ้นสุดฤดูการแข่งขันแล้วทำไมคู่นี้กลับมาแข่งกันอีกก็แปลว่าคู่อื่นแข่งได้อีกใช่ไหมไม่ใช่ครับ การยุติการแข่งขันยุติไปแล้ว เมื่อวันที่สี่ คู่นี้กลับมาแข่งกันเป็นการเฉพาะเป็นมติของสภากรรมการเป็นมติพิเศษเพื่อแก้ปัญหาถามว่าการแก้ปัญหานี้เนี่ยใช้หลักอะไรครับ สภาใช้อำนาจโดยอาศัย อำนาจตามข้อบังคับลักษณะปกครองหลายข้อประกอบกันนะครับ ในข้อที่ สามจุดเจ็ด ในข้อบังคับลักษณะปกครอง <coughs> บอกว่า เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสมาชิกสโมสรบุคลากรและนักกีฬาในวงการ สิบข้อ สามจุดแปด บอกว่าเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรและองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ปฏิบัติตามข้อบังคับระเบียบและหลักความยุติธรรม ต่อทุกฝ่ายทั้งหลักการของความจงรักภักดี ความซื่อสัตย์และยึดหลักคุณธรรมและความมีน้ำใจนักกีฬา ข้อ สามจุดเก้า ครับฟังให้ดีครับ สามจุดเก้า จะตรงมากที่สุดครับเพื่อ ยุติความขัดแย้ง ภายในที่อาจเกิดขึ้นระหว่างสมาคมกับ สมาชิก และระหว่างสมาชิก สโมสรบุคลากรและนักกีฬาในสมาคม ผมบอกแล้วว่า จะชี้ไปทางไหนก็เกิดความขัดแย้งจะชี้ไปทางไหนก็เกิดความไม่พอใจอันนี้ไม่ใช่มั่วนะครับ ไม่ใช่ชี้มั่ว ไม่ใช่จับมาดวลกันไม่ใช่มีหลักการและเหตุผล นะครับคู่แรก ใช้ระเบียบและเกิดความไม่เป็นธรรม คู่ที่สอง ระเบียบขาดความชัดเจนข้อ สิบสามจุดสอง มีลายลักษณ์อักษรแต่เจตนารมณ์ไม่น่าจะใช่ สิบสามจุดสาม เจตนารมณ์น่าจะใช่แต่ลายลักษณ์อักษรไม่ครบถ้วน การใช้กฎหมายใช้ระเบียบต้องใช้ตามลายลักษณ์อักษรและให้สมเจตนารมณ์ ดังนั้นก็เลยเข้าสู่สภาทั้งสองเรื่องและมีมติมาดังนี้ครับ การจัดการแข่งขันก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายจัดการแข่งขันที่ไปดำเนินการต่อครับ ไอ้นั่นก็คือการ เรื่องปัญหาของ T3 ที่จะเข้ารอบสิบสองทีมที่เหลืออยู่อีกสองทีม ก็ขอให้ทั้งสี่ทีมครับไปเตรียมความพร้อมที่จะแข่งขันคร่าวๆน่าจะเป็นวันที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า มันจะเข้าโปรแกรมปกติในวันที่หก เพราะ จะต้องตรวจโควิดจะต้องอะไรต่อมีอะไรกันอีกมาก แล้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันเองตอนนี้ก็ปั่นครับเพราะทุกทีมาเริ่มพร้อมกันณวันที่หกกุมภาพันธ์ ทีหนึ่งทีสองทีสามแล้วเตะกันทียิบเลยครับเสาร์อาทิตย์อังคารพุธพฤหัส แทบจะไม่มีวันหยุด ทั้งนักกีฬาทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันทั้งผู้ตัดสินทั้งกรรมการวินัยมารยาทครับ ก็เพื่อที่จะให้ สมาคมกีฬาฟุตบอลกีฬาฟุตบอลของเราเดินหน้าต่อไป คำหนึ่งที่สภากรรมการพูดกันมากในวันนี้ครับในสภากับปัญหานี้คือ กีฬาฟุตบอล หรือกีฬาใดก็แล้วแต่ การที่จะ วัดผลแพ้ชนะ ต้องวัดกันด้วยสมรรถภาพทางการกีฬา ต้องวัดกันด้วยความสามารถในเกมกีฬานั้นๆครับ ครับ จบ มีคำถามเชิญครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม สื่อมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มี ขอบคุณครับ โชคดีครับ บินเลยไปเลย